ลุกขึ้นมาใหม่ไป
อ๋อ เอามาใหม่อีกรอบ เออ Wi-Fi ของเราดีกว่า จัดเต็มจัดเต็มมาคุณแตง
เขาเขามีเวอร์ชั่นแบบ New Year ไหมเอออยากรู้มีไหม
คริสต์มาสอีกแล้วเหรอ
มีอะไรนะ
ไม่รู้
เขาเขามีเวอร์ชั่นของ New Year ไหมไอเนี่ย
Happy New Year ไหม
เออยังไม่ได้ลองเลย
นี่นี่นี่ Happy New Year ไป
Happy New Year นี่ไง มันก็จะมี Happy New Year แล้วก็มีไอ้พลุไอ้
พุ
ลูกโป่งสวรรค์
คุณทำอะไรของคุณ
สวัสดีค่ะพี่สุภชัย
มันไม่อ่าน ไอ้หัวใจนี่มันไม่อ่าน
พี่ฉลวยพี่ฉลวยพี่ฉลวย
คุณ
คุณเปิ้ล
ขอก็เป็นสำเนียงออกจีนๆได้ไหม
ฉลวยอ่ะ
ชื่อปิงโต้ เจียเจิ้นเลยแจ้เฉียน
ใหญ่ใหญ่จ้า
อะไรเนี่ย
จี้ปินโต พี่วิทยวัฒน์ พี่วิสุทธ์พี่วิสุทธ์นี่คือพี่บินะคะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เขาสามารถคอมเมนต์ได้นี่เขาสวัสดีปีใหม่
โอเค แต่ก่อนเขาเขาไม่ไม่เป็นเลย
ไม่ใช่เขาโดนบล็อก
เขาไม่กล้า อ๋อโดนบล็อก
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ไปบล็อกเมื่อไหร่ไม่ได้บล็อกระบบมันอะไรมีปัญหาเองมันอาจจะเป็นเหมือนกับเอออันนี้รู้แล้วคือคือไปสืบมาบางทีอ่ะคือถ้าใครอ่ะบังเอิญกดสติกเกอร์
อ๋อ เยอะๆเหรอ
ไม่ใช่ไปกดสติกเกอร์โกรธ
ไม่ได้ด้วย
ไม่รู้ดิ
โอ้โห
มันเหมือนกับซ่อนการมองเห็น
โอ้ไม่ยอมรับความจริงนะเนี่ยเฟซบุ๊ก
ซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ตัว
เออ ไม่
อ๋อ
ซึ่ง
พอใจอย่าง
ไม่
ซึ่ง
นี้ใช่ไหม
พอใจ
บางคนเขาไม่รู้ตัวว่าว่าบังเอิญมันพลาดไปโดนแล้วเราก็เห็นว่าเป็นคนกันเองทั้งนั้นนะบางทีไป
เออ พลาดไปโดน
ใช่
ตรวจดูแล้วเป็นคนกันเองทั้งนั้นเลย
ใช่
มันเป็นไปได้ผมเข้าใจแล้วตรงนี้บางทีเราเข้า
คือ
Facebook บางอย่างก็เข้าไม่ได้
อยาก อยากดูมากกดโมโหอ่ะ
เออ ดูความรวดเร็ว
เออโมโห
รอนาน
เออ
เออรอนาน
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาเวลาจะกดไลค์กด love มีสตินิดนึง
ดูดี
ใช่ใช่
พอไปพลาดกดโกรธเนี่ยมัน
เฟซบุ๊ก
ๆบล็อกเลย
มันไปซ่อน
เฟซบุ๊กจำเลยนะ
มันไปซ่อนเราก็ไม่เราก็เคยงงมันมันขึ้นมาเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของระบบถูกต้องว่าพี่เป็นแอดมิน
ระบบ เออเออ อ่าฮะ
มันขึ้นว่า เอ่อความคิดเห็นนี้ถูกซ่อน
นั่น
เราก็ทำไมถูกซ่อนพอไปเปิดดูก็ปกตินี่เขาก็แบบว่าทักทายมาแค่ไปโดนหมูดอะไรเท่านั้นเองโหมดที่แบบว่า
อ่าหมวดหมวดไม่ชอบ
รู้สึกจะอยู่ในนั้นประมาณสักแสนคนเนี่ย
เออจริงๆแล้วเราบางทีก็ต้องไปหานะบางอะไรของคุณอะ
เออทำไม เอฟ ซี ฉันหายไปไหนตั้งเยอะ
เออ
เออหลายคนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงก็มาบอกว่าคุณตาโตแบบว่า ดูไม่ได้เลยคอมเมนต์ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยช่วยหาให้หน่อยแล้วก็แบบว่าจนปัญญาเพราะว่าดิฉันก็
อ่าอะไร
เดี๋ยวนี้ มันอะไม่ได้กด หาง่ายๆเออมันอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะทักทายกันมาเรียบร้อยพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ดิฉันก็คุยกับ Facebook ไม่รู้เรื่องเหมือนกันตอนนี้ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ที่คุยคุยไปได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะชัดเจน
โอเค ได้ยินครับได้ยิน
เสียงฉันน่ะดังมาก
โอเคครับ
ดังไปไหน เออ มา ทำอะไรกันอยู่นี่เราอยู่ที่ไหน
ปี
เรา
ปีใหม่แล้วก็เลยเปลี่ยนสถานที่
เออ อันนี้เรามาต่างจังหวัด
มาหา
อันนี้เรามาต่างจังหวัด
เออมาต่างจังหวัดจริงๆด้วย
ใช่ใช่
อยู่สมุทรสาคร
อยู่
ที่ใช่
ใช่ไหมพี่ สาครใช่ไหม
สาคร
ผมงงกับสาครกับสงครามมากเลย
เมืองที่มี
สาคร
สาคร
โอเค
สาครแปลว่า
ถึงสาครก่อนแล้วค่อยไปสงครามใช่ไหม
ใช่
ใช่ถึงน้ำก่อนแล้วค่อยไป
โอเค
สู้รบ
สู้รบ
โอเค
อืมมีสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามจะถึง
สมุทร
ปราการก่อน
อ่า
ปราการเนี่ยคือเมือง
อ่า
อ่า
พอเมืองเสร็จก็ไปลงน้ำลงน้ำเสร็จก็ไปสู้รบกัน
ลงน้ำเสร็จ ปีนกำแพง <laughs> ไปสู้รบ
เอ อตามนี้แต่สามสมุทรที่ว่าเนี่ยคือเป็นเมืองที่เรียกกันว่าดิน
บะน้ำชุ่ม
บาง น้ำ ชุ่ม
อืม
ตามที่ท่านอาจารย์เคยไปตรวจในแต่ละครั้ง
ครับ
มันยังไงลุงมันคือมันใกล้ทะเลถูกต้องป่ะ
อ๋อใช่ครับ
มันก็เลย น้ำมันเซาะได้ง่ายๆเพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะสร้างบ้านหรืออยู่อะไรในสามพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็ส่วนใหญ่อาจารย์ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ไม่ได้แต่ให้รู้
อ่า
อยู่ได้อยู่ได้
ไว้ ว่า
มันมีโอกาส
มันจะซุด
มีโอกาส
เออมันจะซุดง่าย
เหมือนเอาง่ายยกตัวอย่างเหมือนกับว่าที่ริมตลิ่งอ่ะ
ครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอะ
นึกออกไหม เวลาเวลากระแสน้ำไหลมา
อืม
มันก็เซาะ
ถ้าเกิดแบบเจอทางโค้งนะ
อ๋อ
มันจะมีฝั่งหนึ่งอ่ะที่ดินหายไปแต่อีกฝั่งเนี่ยที่ดินจะเพิ่มขึ้น
อืม
อ๋อมันน้ำไอ้ไอ้ดินอ่ะมันถูกพัดไปตามนั้นโอเคอ่ะ
เออ พัดไป อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันโดนโดนแบบเวลาโค้งปุ๊บอย่างเงี้ยไปแบบเฉียดเฉียนไปเนี่ย
จ้ะ
อืม
ดินฝั่งเนี่ยจะหายไป หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อย
เออแต่ว่าวัตถุอ่ะมันไม่สูญหายไปในโลกมันหายจากตรงนี้ไป
ๆอ่าแต่มัน มันจะไหลมันจะไหลจากฝั่งเนี้ยมาอยู่ฝั่ง
ไหลจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
อ่าใช่เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ที่ดินฝั่งนี้ถ้าเกิดมันที่ดินแบบมันแหว่งหายโดนเซาะไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะดินก็จะไหล ไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เออมี เอฟ ซี เข้ามาใหม่ไม่กล้าอ่านเลยอ่ะ
อ้าวสำเนียงสำเนียงจีน
สำเนียงจีน
น้ำมอย
บิ
เอาคุณอ่านดิ N A M M O I คุณชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงคุณน้ำหมอย
เออไม่น่าอ่านจริงๆเออ
เห็นไหมอ่ะ
อาจจะชื่อมอสก็ได้
เออ
เออ
ขออ่านเป็นว่าคุณ
นะโมอินะโมอิ
มอส
นะโมอิ
เอางี้อ่ะภาษาจีนน้ำหมวยน้ำหมวย
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น เออนะหมวยนะหมวยใช่ใช่ใช่
อ๋อน้องน้ำหมวยเห็นมาบอกแล้วอย่าให้อ่าน
อ่ะ
อ่ะมาเรื่องฮวงจุ้ยกันวันนี้เมื่อกี้พูดถึงน้ำ
เออ เออ อ่า
บอกแล้วอย่าวันนี้ไม่ได้ อ้าวพูดถึงน้ำขออนุญาตบ้านหนึ่งที่เราไปตรวจมาก็ทำฮวงจุ้ยแล้วแหละแต่ว่าโอเคในสายตาทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาอาจจะ ก็ทำตามคำสั่งคือบ้านนี้อะบอกก่อนเป็นบ้านที่มีประต
ครับ อ่าประตูกระจก
ู ประตูกระจกแต่ว่าเป็นกระจกแกะลายที่เป็นปลาไงลุง
ครับ
ทีนี้ตอนแรกก็จะเป็นปลาชัดเจนนิดนึงพอเสร็จเราบอกว่ามันไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำไมถึงใช้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยอธิบาย
อืม
ใช้ไม่ได้ยิ่งตรงเป็นประตูด้วย
อืม
ก็ให้ปิดภาพลักษณ์นั้นไป
ใช่
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้สติกเกอร์ฝ้าถ้าเป็นกระจกใช่ไหมทีนี้เขาก็ใช้สติกเกอร์ฝ้าแล้วเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาอะเขาเองก็ไม่ได้สังเกตพอเราไปตรวจ
ครับ ไม่ได้ใส่ <laughs> เขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปส่งมาให้เรา
ใช่พอเราไปตรวจอีกรอบนึงพบว่า
เหมือนเดิม
มันก็ยังมี
มันชัดยิ่งกว่าเดิมอีกลุงเอ้ย
มี เหมือนเหมือนเป็นร่างสองอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงอธิบายดูแล้วมัน
มัน มันอาจจะเป็นความที่เราแบบ อะไรนะอธิบายไม่เคลียร์ก็ได้นะ พอเราบอกอ้าวติดสติ๊กเกอร์ฝ้า
เรา เราอธิบายเคลียร์แหละพี่แต่เราไม่คิดว่าเราไม่คิดว่าไอ้ลายลายแกะสลักของของที่มันอยู่บนกระจกเนี่ยมันเวลาที่มันโดนแสงหรือมันโดนกับสติ๊กเกอร์ฝ้าเนี่ยมันจะคล้ายๆว่ามันทำให้ลายเหล่านั้นอ่ะ
เราอธิบายว่าให้ติดสติกเกอร์ฝ้า พอติดแล้วอ่ะเนี่ยอ่ะ อืม
มันเด่นชัดขึ้นมาอีก
คือจริงๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นมันก็เรียกเป็นการแกะลายบนกระจกฝ้าเรียกก้นทรายกระจกก้น
ใช่ ใช่
อืม
ทรายไงแล้วลงสี
ครับ อืม
ใช่ไหมอันชิ้นล่างเป็นเช่นนั้น
ครับ
พอพอเราเห็นอย่างนั้นเนี่ยท่านอาจารย์เลยสั่งว่าอันนี้ก็ปิดไปซะ
อ่าปิดฝ้าไปซะ
อันนี้คำว่าท่านอาจารย์สั่งว่าปิดในความหมายทางฮวงจุ้ยเราคือ
ปิดไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็น
อืม
อ่าเบื้องต้นคือถ้าเกิดเราปิดแบบไม่เห็นแล้วแบบให้มีแสงด้วยคือเราก็ต้องใช้สติ๊กเกอร์ฝ้าขุ่นขาว
ใช่ครับ
ปิดทับลงไป
อืม
เพื่อไม่เห็นภาพนั้น
ถูก
แต่แต่ปรากฏว่าพอพอปิดไปแล้วนี่ รูปลักษณ์ของภาพมันก็ยังให้เห็นเด่นอยู่
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมีอยู่ทางเดียวคือต้องเปลี่ยนแผ่นกระจกใหม่ทั้งแผ่น
ใช่ หนู
อาจ
ต้องต้อง
ลืมไปงั้นก็คือ
เปลี่ยนประตูเลย
เปลี่ยนบานเป็นบานไม้
เออ
ใช่
ทุบเลยอ่ะ
ทำไมก็เปลี่ยนเป็นบานไม้ทึบไป
ใช่
อืม
แค่นั้นเอง
นะ
เออเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันมันก็ยังมองเห็นอยู่คนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าที่เป็นรูปลักษณ์ของปลาหรือเป็นสัตว์น้ำเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ยมันจะมีผล
ยังไง
มีผลในเรื่องของเขาเรียกว่าพอคุณเปิดประตูเข้าออกแต่ละครั้งเนี่ยกระแสน้ำคือสัตว์น้ำต้องอยู่ในน้ำถูกไหม
ครับ
ถูกต้อง
อ่าพอเราเปิดประตูมันก็แบบบานเนี่ยเป็นบานน้ำแล้ว
อืม
เปิดเข้าออกคือน้ำก็ไหลออกไหลออก
อ่า
และสำคัญคือ
นี่
ประตูเนี่ยมันไม่มีเตี้ยกว่าความสูงของคนไง
ใช่มัน
มันต้องสูงกว่าตัวเออตัวคน
สองเมตรอ่ะ
มันท่วมหัวคนแน่
ไปเออมันกลายเป็นภาวะน้ำเหนือหัวไปโดยปริยาย
ๆครับ
อืม
มันก็เสียสองเรื่องด้วยกันคือจมน้ำกับเสียเงิน
อ่า
แล้วเงินไหลออกทุกวัน
รั่วไหล
เพราะมันอยู่หน้าเลยแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
ทีเนี้ย พี่ศรีกลับมาในช่วงปีใหม่
อ้าวพี่ศรีมาเหรอ
พี่ศรีมาละมาละมาละ
ไปเที่ยวคุณหลิงมา
เออ เมื่อกี้ลุงบอกว่า ปลาใช่ป่ะน้ำใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไหลออก พี่ศรีถามว่าทำไม คุณไม่คิดว่าน้ำจะไหลเข้าบ้านบ้างอะ
คืออย่างนี้
เออ
คือคือคือเราต้องเอาพูดตามหลักธรรมชาติเราสร้างบ้านนะ
ครับ
จ้ะ
เราไม่เคยเห็นการสร้างบ้านเนี่ย ต่ำกว่าถนน
อื
เพราะถ้าเกิดบ้านต่ำกว่าถนนนี่ทางฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ไม่ให้สร้างแล้ว
ม อยู่ในหุบนรก
อืม
อ่าเพราะว่าการที่แบบคุณเดินไปอยู่บนถนนปกติแล้วบ้านคุณลงต่ำเนี่ย
ใช่
อืม
เสียหายเลยห้ามอยู่
มันเป็นภาวะความเป็นหยิน
บ้านนั้นห้ามอยู่เด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
แล้วไม่มีใครก็สร้างบ้านต่ำกว่าถนนเพราะว่าหนึ่งเกิดกลัวเรื่องภาวะน้ำท่วม
ครับ
อืม
เพราะนั้นบ้านส่วนใหญ่คือถ้าไม่เสมอคือยกบันไดขึ้นสูงหนึ่งขั้น
ถูก
สองขั้นถึงสามขั้นอะเต็มที่สามขั้น
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่บ้านบ้านโดยปกติส่วนใหญ่จะยกบ้านสูงขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอยกบ้านสูงขึ้นแล้วอย่างประตูเราอยู่บนเนี่ยยังไงก็คือน้ำเนี่ย
มันก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
ใช่เป็นโดยธรรมชาติของน้ำครับเพราะนั้นมันก็ไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะนั้นก็คือไหลออก
อืม ค่ะ อืม
ครับ
เหมือนวันนี้เน็ตจะกระตุกเพราะว่ามันจะไปตามน้ำ
อ๋อครับ
ทีเนี้ยถ้าเวลาที่ดูดูไลฟ์กันอยู่ช่วยกดไลค์กด love เป็นจังหวะจังหวะให้หน่อยละกันว่า
อ่า
คุณยังอยู่อ่ะมาถึงแล้วกันเมื่อกี้บอกว่าสมมุติว่าเจ้าบ้านตัดสินใจ
<laughs> อ่า อ่า
ที่จะเปลี่ยนบานประตูเป็นบานไม้ละไม่เอาละเพราะว่ามันอ่ะ
อ่า
เห็น
ดูแลยาก
ดูแลยาก
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าพอเปลี่ยนเป็นบานประตูเป็นบานไม้
อ่า
เห็นสองข้างประตูนี้ใช่ไหมคะที่มันเป็นกระจก
อ่า
อ่า
จ้ะ
เขาก็กลัวอีกว่าอันเนี้ยจะเป็นกระจกเอ้ยเป็นประตูร้องไห้ไหมอ่าเดี๋ยวทุกคนเคยดูว่ามัน
อื ม
เออว่ะ
เออว่ะเออว่ะ
เออว่ะอ่ะลุงต่อซิ
เออว่ะ
อ่ะ
<laughs>
เนี่ยสมมติถ้าเขาเปลี่ยน
คือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าร้องไห้ไม่ร้องไห้เนี่ยคือมันมันต้องเหมือนกับว่า เป็นช่องที่เห็นนะ
ครับ
เด่นชัดอะเหมือนกับที่ว่า
อืม
เป็นช่องหน้าต่างมองเห็นภายนอกอะไรได้แต่ถ้าคุณทำเป็นทึบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มองไม่เห็นละ
อืม อืม
อืมนี่เขาติดสติกเกอร์ฝ้า
ถูกไหม อ่าถ้าคุณติดสติ๊กเกอร์ฝ้าไปมองไม่เห็นก็ถือว่าไม่ไม่ใช่
อืม
อ่า
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปกังวลเยอะ
ค่ะเออ
นะฮะอันนี้คือมันมีวิธีแก้ในทางฮวงจุ้ยซึ่งไม่ยากไม่วุ่นวาย
ดึงม่านมาก็ได้เนี่ย
ดึงม่าน
ใช่
ก็มีม่าน
มาปิดเอาก็ได้ใช่
ใช่หรือคุณจะติดสติ๊กเกอร์ฝ้าก็แล้วแต่
เออ อืม
ดึงม่านมาปิดสักข้างหนึ่งก็ได้มันก็
แต่แต่
อืม
มันก็จะไม่ร้องไห้แต่สองข้างละ
แต่ประเด็นคือเวลาคุณติดสติ๊กเกอร์ฝ้า
อืม
<laughs> บริเวณประตูหน้าหรือ อะไรนะหน้าต่างข้างหน้าบ้านเนี่ยสติ๊กเกอร์ฝ้านี้ต้องติดด้านนอก
เออ
คุณอย่าไปติดด้านใน
อ่า ครับ
ข้างนอก
คือคือพอเราบอกให้ติดเนี่ยบางบ้านท่านก็ ไม่เข้าใจท่านติดด้านในไป
อืม
แต่มาติดสติ๊กเกอร์ฝ้าแล้วจริงแต่เวลาเดินเข้ามามันก็ยังมีการสะท้อนจากหน้าต่างกระจกหน้าต่างกับกระจกของบานประตูอยู่
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เวลามีช่องหน้าต่างช่องประตูนะฮะ บริเวณด้านหน้าของบ้านเลยก็เรียกด้านหน้าหน้าบ้านของบ้านเนี่ย ท่านต้องติดสติ๊กเกอร์ฝ้าเนี่ยด้านนอกบ้าน
อืม
อืม
มันถึงจะช่วยป้องกันเรื่องการสะท้อนได้ครับเออ
ค่ะอ่ะ คุณตู่ชวลิตแซวมาบอกพี่สีของเราเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะแฟนคลับตัวยงแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือกากบาทแต่จริงๆพี่สีของเราคือแฟนคลับตัวตึง
อ่า อ่า
ตึงจริงอะไรจริง
อ่าฮะ
อืม
เออแต่ก็ดีจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนเราความคิดอ่ะ
มันก็ดี
ถูกต้องไหม
มันก็ทำให้เราแบบ
เขาคิดเผื่อแทนคนอื่น
ไม่หรอกคือความคิดคนเราอ่ะมุมมองมันไม่เหมือนกันประ
เออ ตัวแทนหมู่บ้านไง
ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
เออตัวแทนหมู่บ้าน
เราคิดว่าเราเรามีประสบการณ์แบบนี้เคยเจอแบบนี้
ใช่
บางคนเนี่ยเขาคิดไม่ออกเขาก็คิดในสิ่งที่เขาเห็น
ใช่
เออยังไงก็ขอบคุณละกันที่เขาช่วย
ช่วยคิดแทน
เออสงสัยอะไรแปลกๆ
เออพี่สี พี่สีก็ไปเที่ยวเยอะก็เห็นบ่อย
อ่าประสบการณ์ที่
เห็นบ่อย
เดี๋ยววันหลังเจอวันหลังเจอจะจับมานั่งคุยในรายการ
เออ คงไม่เจออ่ะ <laughs> หาตัวยากหาตัวจับยาก
เออเหมือนคุณอะไรนะลิลิลีอ่ะ
เออหาตัวจับยาก
เอฟซีตัวยงของดิฉันตอนแรกมาประจำเลยพอดิฉันบอกให้เข้ามาทักทายหน่อยดิฉันรู้ตัวแล้วนะคุณเป็นใคร
หาย
ไม่มาคอมเมนต์อีกเลยอ่ะ
เออเออ
กลัวเลย
กลัว
เออยอมยอม
เออ
ส่วนใหญ่กลัวคุณตา
เอออะไรเนี่ย
พอเรียกมาเจอปุ๊บนั้นหายหมด
ไม่กินหรอกนะ
เออ
เออแค่แงบ
เออนั่นแหละ
สวบสวบมาของลุงมีอะไรวันนี้เกร็ดฮวงจุ้ยเพื่อสร้างความร่ำรวย
อ่า
เนี่ยดูหน้าสารบัญเขา
พอดีไป
ไปคุณหมิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไปไหนมา
ไปทราบ
ไปไหนมาปีใหม่เอางี้ก่อน
ปีใหม่เนี่ยเหรอ
จ้ะ
ไปไกลมากสายความเสียง
ไกลมากเลย
<laughs> อยู่สมุทรไปสมุทรปราการละ
ไปสมุทรปราการ
เออ
ปราการละโต
อ่า
เออ
อ๋อไปอิตาลีเออปราการ
ปราการซิตี้
โอเค
ซิตี้ละโตโอเค
อ่า พอดีเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการสอบเยอะ
โอ
อ่า
้
ทั้งนักเรียนทั้งนักศึกษาหรือทั้งข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ
พอดีผมผมไปอ่านเจอแล้ว mark mark เอาไว้
อืมอืม
เกร็ดฮวงจุ้ยเพื่อสร้างความร่ำรวยเล่มที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ท่านอาจารย์มีเขียนไว้ว่าหน้าสี่สิบหก นะฮะหน้าสี่สิบหกท่านอาจารย์มีบันทึกไว้ว่าเพื่อช่วยให้นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของวิชาความรู้และการศึกษาภายในห้องเรียนหรือภายในห้องของนักศึกษา จึงควรจะตั้ง วางเคล็ดวัตถุเจ็ดอย่างเอาไว้ภายในห้อง
อืม
เจ็ดอย่างไว้ภายในห้อง
โอ
ต้องครบ้ เจ็ดอย่างนะจริงๆถ้าถ้าคือถ้ามันครบได้ก็คือครบองค์
อ่า
ครับ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อ่า อันที่หนึ่งคือไม้ไผ่
ก็ไม่ยาก
เพื่อความก้าวหน้าและความมีพลัง
อือฮะ
ทิศตะวันออกหรือออกใต้
เอาโจทย์นะคะ ไม้ไผ่
อย่างที่สองมังกร
อืม ก็มังกรสัตตโลหะก็ได้
ได้
เพื่อให้ความโชคดี ทิศตะวันออก
ที่ตะวันเหมือนกัน
อืม
อืมสามเต่า
อ่ะ
เพื่อความอดทน
เออ
ไว้ทิศเหนือ
ก็จะเต่านะเต่า
เต่ามังกรสัตว์หะ
ภาพเต่า
โลหะก็ได้
เออ
อ่าหรือภาพเต่าก็ได้
อะไรก็ได้เต่าแล้วกันอ่ะไม่จำกัด
สี่
อ่ะ
ปลาโลมา
นี่
ว้าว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 
เพื่อความฉลาด
โอ้
อันนี้ก็ไว้ทิศเหนือ
อ่ะ
เลี้ยงปลาโลมาก็ได้
อ่าห้า
มันมีตัวเล็กไหม
บ้านเลี้ยง <laughs> เออจ้ะจ้ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
มุกฮาก็เลยขำ
เออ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 
เอาห้า
อ่ะ
ลูกโลก
โอ้ง่ายลุงโง่อะไรก็ได้
เพื่อความรอบรู้เดี๋ยวนี้ลูกโลกก็แบบ
อืม มี
เออมีมีหาซื้อง่ายใช่
ที่มี
นะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกโลกนี่เพื่อความรอบรู้นะ
ค่ะ
เออ
ไว้ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
หก
จ้า
นกหงแดง
อันนี้ก็ง่าย
เพื่อให้มีโอกาส ทิศใต้
ก็สบาย
อันนี้ก็ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วก็โอเคอ่ะ
นกฟีนิกซ์
เออ
ก็คือในยุคเก้า
บางคนมีอยู่แล้วนะที่อ่านอ่านนี่บางบางคนมีเคล็ดอยู่แล้วนะ
มีหมดเลยลุง
มีมีมี
ยกเว้นต้องไปเอาปลา
ปลาโลมามาเลี้ยง
เออใช่ไอปลาโลมานี้เพิ่มขึ้นมา
เออเพื่อนอื่นรู้สึกผมว่ามีหมดแล้วแหละ
ใช่
เออเออ
ยกเว้นปลาโลมาของคุณแตง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
อันที่เจ็ดคือดอกกล้วยไม้ เพื่อความกล้าหาญและความกล้าที่จะแสดงออก
อ่า
ไว้ทิศตะวันออกหรือออกเฉียงใต้ปรากฏว่า
อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะ
ออกเฉียงใต้ทั้งนั้นเลย เรื่องความรู้ไง
ตาม
เอสอี
เออใช่ เอซี
ส่วนช่าง
ก็เป็นจริงๆแล้วม่วงแดงอยู่แล้วที่
ม่วงแดง เออมันมีอยู่แล้วไง
มันเป็นมันเป็นเคสโหลศูนย์อยู่แล้ว
ใช่เพราะนั้นเคล็ดที่ท่านอาจารย์มาให้เนี่ยจริงๆผมว่าทุกบ้านมีแล้วเพิ่ม
เออ มีอยู่แล้วแค่เพิ่มปลาโลมา
พื้นฐานมีอยู่แล้ว แล้วไม้ไผ่
ไม่ไผ่ก็ไผ่กวนอิม
ไม้ไผ่
อ่า
ไผ่กวนอิม
ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
เออ
นะก็ครบหมดแล้วเหลือ
แค่นั้นเอง
เออปลาโลมาที่คุณแตงบอก
เพราะฉะนั้นความ
นะ
เออ
หมายอันนี้คือมีให้ครบนะจ๊ะไม่ไม่ใช่
เออ ได้
ใช่ใช่ใช่
ว่าขาดใดอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
เจ็ดอย่าง
ไม่งั้นเออเขาเรียกว่าอะไรนะครบกำลังพอดี
ใช่
เออ
อ่าง่ายๆเลย
อ่าเพื่อช่วยให้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ
ค่ะ
นะฮะหรือพวก นักศึกษาก็ไปสอบอะไรนะ โอเน็ต อะไร อี อะไรนะ
เอาเน็ตเอเน็ต
โอเน็ต เอเน็ต อะไรเนี่ย
อืม
รวมทั้งที่ต้องสอบเทอมสอง
ครับ
นะให้เกรดดีๆทุกคนนะ
อืมค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องไปสอบข้าราชการสอบกพสอบอะไรทหารตำรวจอะไรเนี่ย
ครับ
หรือสอบเข้าหน่วยงานรัฐต่างๆจะได้ มีโอกาสเหนือคนอื่นเขา
หรือหรือคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่แล้ว
นี่
ใช่จะสอบเลื่อนขั้น
แต่คุณ กำลังจะได้เสนอชื่อ
อ่า
อ่าเป็น อะไรอ่ะที่เขาจะต้องเอาไปแข่งขันชื่อว่าเอ้ย
ใช่
ครับ
คุณ ได้เป็นอธิบดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ
รับตำแหน่งใหม่
คือ คืออันเนี้ย
เออ
ท่านอาจารย์ระบุว่าเหมือนกับว่าช่วยให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น
อ่
เออเฮอ
นึกออกไหม
า
อืม
เราเราตั้งไปแล้วก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่น คือให้เรามองดูรู้ว่าในเจ็ดชิ้นเนี้ยพอเรามองไปรู้เลยอ๋อทำให้เราแบบเป็นคนฉลาด
อืม
ครับ
รอบรู้
ครับ
นะแล้วก็มีโอกาสที่แบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบ
อืม
อืม
แข่งขันชนะผู้คน
ครับ
จริง
อันนี้คือเราต้องรู้ที่ตัวเราเองด้วย
ค่ะจริงๆหนูว่าครอบคลุมไปถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับเวลาที่ไปให้เขา
อืม
อะไรนะจะต้องเคาะอะเลือกว่าเลือกคุณอะ
อ่า
เรียกอะไรประเมินประมวลปะอะไรประมูลประมูลเอออย่างนี้ก็ได้
ประเมินประเมิน
ขอ sorry พอดีไปที่จีนมาเยอะนึกภาษาไทยไม่ค่อยออก นึกภาษาไทยไม่ค่อยออกใหญ่นะ เออประมูลสมมติว่าคุณจะต้อง
ช่วงช่วงนี้ลิ้นแข็งตัวหิมะเยอะ
<laughs> เออ
ไปเจอหิมะมา
หนาวเกิน
อ่ะ
เอา
อ่ะอ่ะ
อย่างนั้นก็ได้
ครับ
เออ
นะจ๊ะ
อืม
นะครับ
อ่าโอเคคุณแตงคุณแตงวันนี้มีอะไรถูกใจไหมอ่ะอุ้ย
นี่ครับมาจากพี่หวังเลย
ฮะเหรอพี่หวังหยีเสียนะ
พี่หวัง ใช่ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับเมื่อวานฟังคลิปของท่านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์กำลังจะหายดีแล้วดีใจมากเลยครับเป็นข่าวดีสำหรับปีใหม่เลยครับ
ครับ อืม
และขอรายงานท่านอาจารย์ว่ายอดขายของผมเดือนสิบเอ็ดและสิบสอง เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน
เย้
เจ็ดถึงแปดแสนบาทเลย
คุณรู้ไหมพี่หวังเนี่ยเขาขาย
เครื่องทองเหลือง
เครื่องทองเหลือง
ครับ
อืม
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะลุงเนาะซื้ออะไรกันเนี่ย
ใช่
เข้าไปทำอะไรกันส่วนใหญ่คุณเคยรู้บ้างไหม
เครื่องประดับ
หรอ
อืม
สร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรเงี้ย
เนี่ยถึงได้แบบว่าแสดงว่าคือบางทีเราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเรามันไกลตัวเราอะว่าคนเขาจะเอาไปประดับตกแต่งอะไรมากมาย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าหลังหลังจากที่อาจารย์มาตรวจ
อ่ะ
ฮวงจุ้ยที่คอนโดและโรงงานไปสามเดือน
อือฮึ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คุณหมอและทีมงานทุกคนเลย
ตอนนั้นที่เราไปตรวจโรงงานเนี่ยท่านอาจารย์ให้แก้ไขเยอะนะทาสีใหม่จำ
ใช่
ทาสีใหม่ทาสีใหม่ท่าน
ได้ว่าทาสีใหม่
ย้ายตำแหน่งนั่ง
พี่หวังก็ทำ
อืม
ทำทุกอย่าง
ทำทำทันทีทำทันที
ทาสีใหม่เลยจำได้
ต้องบอกว่าพี่หวังเขาเป็นคนจีนนะ
ใช่
เชื้อสายเขาอะไรเนี่ยเขามา
ไม่ไม่ไม่มีบัตรประชาชนเมืองไทย
เออเขามาจากจีนนะ
อ่า
ใช่มาจากจีนเลย
ฮะ แล้วก็มาตั้งเขาเรียกว่าอะไรมา
ตั้งรกราก
ตั้งรกราก
เออ
ครับ
แล้วก็สามารถ
มีครอบครัวอยู่ที่นี่
อืม
ครับ
แล้วเขาก็ได้พิสูจน์วิชาแล้ว
จ้ะ
ว่าถ้าเกิดของเขาครอบครัวเขามีถ้ารวมกระบวนการหมดมีสี่จื้อนะ
สี่จื้อ
สี่จื้อหมดนะ
เพราะ
อ่า
แต่
ว่าจื้อนี่คือทิศเฉียงที่สาม
เออแต่เขาบอกว่าเนี่ยผมเรียนวิชาอาจารย์ไปแล้วผมก็
อ่า
ย้อนกลับไปเนี่ยครอบครัวผมก็สี่จื้อ
อืม
อืมอืม
แล้วพอผมมีครอบครัวอีกผมก็มีสี่จื้ออีก
อืม
จนแบบเขาต้องขึ้นคอนโดทำทำเอาเหินทำอะไร
คือ
อืม
ใครที่มาใหม่อาจจะไม่รู้สี่จื้อคือเฉียงที่สามเนี่ย
ครับ
ใช่มีอะไรมั่ง
ท่านอาจารย์บอกว่า
เสืองูหมูลิง
อ่าเสืองูหมูลิงคือแค่เสือเนี่ยก็ลำบากแล้ว
อืม
ใช่
พอเจองูอ่ะลำบากมากขึ้น
ใช่
ไปเจอลิงอีก
ลำบากสุดลำบากเพิ่มอีก
ไปเจอหมู
อันนั้นก็
อาจารย์บอกว่าถึงขั้นบางทีนะล่มจม
ล่มจมก็มี ล่มจมก็มี
อืมแต่ทำฮวงจุ้ยแล้วปรากฏว่า
ครับ ดีขึ้น
อืม
เรื่อยๆเลย
ค่ะ
อืม
เออยินดีด้วย
นะ ยินดีด้วยครับพี่หวัง
ครับยินดีด้วยคุณหวังด้วยครับ
จ้า
ครับอาจารย์ดีใจมาก
โอ้โห อืมอืมเล่มใหม่โอ้โหเล่มใหม่เล่ม
อืม
เล่มใหม่เล่มใหม่เดี๋ยวต้องไปห่อหน่อย
ใหม่ โอ้ย
<laughs> ปีใหม่ใช่ไหม
เล่มใหม่เล่มใหม่
แล้วเล่มเก่าไปไหน
เล่มเก่าก็ยังอยู่
ไอ
เออยังอยู่
อ่านทุกวันคุณแตงก็อ่านทุกวัน
อนุวันต้นเปื่อยมั้ย
ฮวงจุ้ยในใจ
ครับ
เออ
แห่ง
อ่านเล่มใหม่เท้าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของ
ท่านอาจารย์มา
ไอ้
สาระของชีวิตนั้นอยู่ที่ความดี
ไม่มี อ่ะ
ชีวิตที่ไร้ความดีจึงเป็นชีวิตที่ไร้สาระ เป็นโมฆะชีวิตมีแต่ความว่างเปล่าและน่าเสียดาย
อืมแปลด้วยเลย
อืม ก็ต้องคนเราก็ต้องมีความดีถ้าไม่มีความดีชีวิตก็ไร้ความหมาย
ถูกไหม ไอ้
อ่า
คุณแปล นี่ว่าคมแล้วนะ
อ่า
เออ
ในนี้คือคมแล้วนะ
เออ
อ่าฮะ
คุณคมยิ่งกว่าอีก
อ่
เออ
โอ
า
คุณยกตัวอย่างห้น่อยยกตัวอย่าง
ปีปีใหม่ไม่ได้ทำอะไรเลยรับรับคมอย่างเดียว
ลุงให้ยกตัวอย่างด้วย
เอายกตัวอย่างสิยกตัวอย่างเออ
ตัวอย่าง
เออเอออ่ะเอาเอาในชีวิต
โอ้โห
เอาชีวิตประจำวัน
ประจำวันเรา เออ
เดี๋ยวน้องๆเขางงแล้วน้องพวก
อะไรก็ได้
เนี่ยเอายกตัวอย่างและอย่างรายการเราก็ได้
น้องๆฟัง
อืม
สาระเนี่ยดีๆเนี่ย
เออ นะครับก็เราก็เอาสิ่งดีๆมาให้
อ่า
เหมือนการแบ่งปันอ่ะเราก็แบ่งปันสมมุติอ่ะสมมุติทีมงานก็แบ่งปันให้
จากประสบการณ์ อืม
ส่วนคนที่ดูอยู่ถ้าเกิดเราอยากแบ่งปันเราก็กดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่เรารัก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความดีอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆ
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับหรือ เอ่อไปทำบุญ หรือไปทำอะไรก็ได้นะช่วงนี้อาจารย์กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ที่เอ่อมีความแบบอยากให้อาจารย์หายก็ไปขอพรตามที่ต่างๆที่ท่านรู้จักอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็อธิษฐานให้ท่านอาจารย์นั่นก็เป็นสิ่งดีๆที่สามารถทำได้เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่ามี เอฟ ซี น่าจะชื่อคุณเอี่ยมหุง เอี่ยมหุงแล้วกัน คือเขาสอบถามเข้ามาว่าหมายกำหนดการอันนี้เขียนผิดนะคะ
ครับ
เราไม่ใช่ราชการแล้วก็ไม่ใช่
หรือราชการหรือพิธี
ในในราชพิธีต้องใช้คำว่ากำหนดการไหว้ครูกี่
ครับ
กำหนดการ
โมงถึงกี่โมงแต่ว่าอยากจะทราบว่าตอนที่ติดต่อลงทะเบียนกับลุงแล้วอ่ะลุงอ่ะจะส่งรายละเอียดไปให้คุณแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เข้าพิธีไหว้ครูอ่ะก็จะรู้ว่ากำหนดการที่ลุงอ่ะส่งให้เท่าไหร่แต่ถ้าพี่เอี่ยมถามมา ไม่รู้คือถ้าคุณไม่ได้ลงทะเบียนไม่สามารถไปเข้าพิธีได้
อืม
นะอันนี้คือถามเราไม่รู้ว่าคุณลงทะเบียนหรือยัง
อืม
ถ้าลงทะเบียนได้กำหนดการจากลุงแล้วแน่นอนแต่ถ้าไม่ลงทะเบียนคือ walk in เข้าไปไม่ได้
อืม
นะจ๊ะ
โอเค
อ่าใกล้เอ้ยเรื่องลงทะเบียนไหว้ครูเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมเป็นไงคือวันที่สามสิบเอ็ดไหนเล่าให้ฟังดิ
หมดเขต
หยุดดูพลุอย่างเดียวเลย
เหรอ ยังมีไลน์เข้ามากระหน่ำไหม
ก็แน่พลุนั่นแหละ
สวัสดีปีใหม่ครับอะไรเงี้ย
มามาแบบเหมือนยิงพลุเลยอ่ะ
มาแบบพูดเลย เหรอเหรอ
อืม
ก็ลุงก็ ให้ให้
ออกมาผมดูพลุ
<laughs> อ้าวแต่ถ้าอย่างนั้นคือทุกคนไม่มีใครหลุดนะ
อ้าวแต่ตอนนี้เคลียร์หมดแล้วนะท่านที่ส่งมาเนี่ย
อ่า
ลงให้เรียบร้อยหมดทุกท่านแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ส่งยอดส่งตัวเลขอะไรไป
หมดแล้ว
อืม
ให้ท่านอาจารย์เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็ ตั้งแต่ตอนนี้เราก็นับถอยหลังที่จะเข้าพิธีแล้วซึ่งในวันนั้นเดี๋ยวเราโตก็จะไลฟ์สด
ครับ จ้า
ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นแหละนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่อยากให้พลาดแต่ถ้าใครที่พลาดไปแล้ว
อย่าซีเรียส
ก็ปีหน้าแล้วกันนะอย่าพลาดอีก
อืม ก็ดูไลฟ์เอา
เออดูไลฟ์เอาไป
อย่า
ดูไลฟ์เอา
ก่อน
เอออย่าไปอย่าไปกังวล
อ่ะ จ้ะ
ครับ
อ่าโอเคสวัสดีทุกๆคนที่ทักทายเข้ามา
คุณคุณบอกชื่อหน่อยเออ
ตกลงพี่
คุณทักทายปีใหม่
นาโมอิใช่ไหมครับ
เขาไม่ยอมตอบเลยอ่ะ
ตกลง พี่บอกให้พี่อาโตหน่อยพี่อาโตก็จะได้อ่านถูก
N A M M O I เนี่ยกูตัวสุดท้ายเนี่ย M O I เนี่ย ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ๆน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ป่ะน้ำมนต์หรือเปล่า
น้ำมนต์ หมอนไอ
M O I เนี่ยนะ
อาจจะเป็นน้ำใหม่
น้ำอ่ะใช่
น้ำใหม่
ไม่
ทำไมอ่ะ M A I อันนี้
อ่า
ไม่ เออ
M O I มึงดูปากเนี่ย M
เออเออ อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าโอเคไม่เป็นไร
เออ
มา ทักทายคุณสมคิดสมคิดสมคิด
ครับ
คุณนี่คนนี้คนนี้หรอกถึงจะเป็นโนอีน่า
เออโนยน่า
โนอีน่าน้อยหน่าเนี่ยนะ คนนี้คือโนอีน่าของจริงแต่เมื่อกี้คือน้ำโมอี
น้ำโมอิน้ำโมอิ
โอเค
น้ำโมอิ
คุณเพนพรพันธ์
ถ้าพี่ไม่ตอบมาเราก็ตอบน้ำโมอิไป
เออคุณทิติวรดาปะ นี่คนจีน
โอเค
โอเคมาก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยง
ฮวงจุ้ยเจี้ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
วัน
สวัสดีครับ
ะ เย้